ทาสน้องหมาแมวถูกใจสิ่งนี้ Conner ราชเทวี คอนโด pet friendly ใจกลางเมือง เลี้ยงน้องหมาแมวได้อย่างเปิดเผย Conner ราชเทวี เพียง สามร้อย เมตรจาก bts ราชเทวี จะไปสยามมาบุญครองก็ใกล้นิดเดียว เดินทางสุดสะดวก Conner ราชเทวี เป็นคอนโด high rise ติดถนนเพชรบุรี ที่สำคัญ สามสิบแปด ชั้น แต่มีเพียง สองร้อยเก้าสิบสี่ unit อย่างห้องที่วันนี้ผมพามาดูครับ เป็นห้องแบบเพดานสูง สี่จุดห้า เมตร เป็นแบบ loft พร้อมอยู่ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ณ ตอนนี้ที่โครงการมี Promotion ครับ ห้องแบบนี้ขายเพียง เก้าจุดเก้า ล้านเท่านั้น ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ จะมีให้เลือกแบบหลากหลายมุมหลากหลายสไตล์ ทั้งห้องแบบ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หรือจะเป็นแบบ loft ตามวิดีโอนี้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อนัดหมายเข้าชมกับ TC Home ได้เลย ห้องแบบนี้บอกเลยว่าแถวราชเทวีหายากมากๆ ยิ่งโปรดีๆแบบนี้ยิ่งไม่ควรพลาด